ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นสามรัฐของอาจารย์นิวัฒน์
วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกแปด แนวทางหุ้นสามรัฐคืนนี้วิ่งรูดศูนย์กับหก ฟันศูนย์ เจาะศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์แปด หกสี่ หกห้า หกแปด ตัวเน้นศูนย์เก้า ชุดสามตัว หนึ่งศูนย์เก้า และ เก้าหกสาม
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์นิวัฒน์
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ